สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูอีกครั้งนะคะ กับวิชาสังคมศึกษานะคะ ซึ่งในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนเข้ามาสู่กลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งสอนโดยคุณ Kru*Sakuldara ศักดิ์พิทักษ์สกุลนะคะ ซึ่งจะมารับหน้าที่สอนนักเรียนในชั่วโมงวิชาสังคมศึกษานะคะ เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ในชั่วโมงนี้จะเรียนกันในเรื่องความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับอาชีพในชุมชน ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับอาชีพในชุมชนนั้นมีความเกี่ยวข้องกัน ซึ่งเป็นผลพวงที่ทำให้ก่อให้เกิดรายได้ของคนในชุมชน เป็นการพัฒนาเศรษฐกิจด้านอาชีพของคนในชุมชน ซึ่งแต่ละชุมชนก็จะมีอาชีพที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ตามความเหมาะสมความถนัดของคนในชุมชนนั้นๆนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาดูว่าลักษณะอาชีพที่มีอยู่ในชุมชนแต่ละชุมชนนั้นมีอาชีพอะไรที่เป็นอาชีพ ซึ่งสามารถจำแนกออกมานะคะ กันบ้าง ประเภทของลักษณะอาชีพที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูนั้นสามารถแบ่งออกเป็น 4 ประเภทด้วยกันนะคะ ลักษณะอาชีพทั้ง 4 ประเภทนี้นะคะ มีอะไรกันบ้างไปดูนะคะ ลักษณะอาชีพที่ 1 คือเกษตรกรรม 2 หัตถกรรม 3 พาณิชยกรรม และ 4 คืออาชีพบริการ ทั้ง 4 อาชีพนี้ถือว่าเป็นลักษณะอาชีพซึ่งก่อให้เกิดรายได้นะคะ ในการพัฒนาเศรษฐกิจของคนในชุมชนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละอาชีพนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง ลักษณะอาชีพที่1นะคะ อาชีพเกษตรกรรมอะไรอยู่ในกลุ่มของอาชีพเกษตรกรรมกันบ้าง เด็กๆพร้อมแล้วเนาะมาดูกันว่าอาชีพเกษตรกรรมนั้นมีอะไรอยู่ในนี้บ้างนะ 1. เพาะปลูกการเพาะปลูกพืชทุกชนิดเลย ถือว่าเป็นอาชีพเกษตรกรรม 2. ประมง การทำประมงไม่ว่าประมงน้ำจืดน้ำเค็มทั้งหลาย ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มของอาชีพเกษตรกรรม การทำฟาร์ม เลี้ยงสัตว์ก็อยู่ในกลุ่มของอาชีพเกษตรกรรม รวมถึงการทำป่าไม้ ก็ถือว่าเป็นอาชีพลักษณะอาชีพของเกษตรกรรม ซึ่งก่อให้เกิดรายได้ของคนในชุมชน เป็นการพัฒนาเศรษฐกิจของคนในชุมชนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างแต่ละอาชีพกันนะคะ ลักษณะอาชีพนะคะ ตัวอย่างของเขาจะมีอะไรกันบ้างนะคะอ้าวเห็นภาพนี้แล้ว นักเรียนคิดว่าเป็นอาชีพอะไรคะเด็กๆ ค่ะทำนา ทำนาก็ถือว่าเป็นอาชีพเกษตรกรรมที่มีมานานนมแล้วนะคะ อาชีพการทำนาสิ่งที่ชาวนาได้ก็คือผลผลิตที่เขาได้ออกมาก็คือข้าวเปลือก ข้าวเปลือกนั้นเขาเอาไปทำอะไร เขาก็เอาไปขายกับพ่อค้าสิ่งที่ได้กลับคืนมาก็คือ รายได้ ดังนั้นการทำนาก็ถือว่าเป็นอาชีพที่พัฒนาและกระตุ้นในเรื่องของเศรษฐกิจ คนในชุมชนเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาค่ะจากภาพเด็กๆคิดว่าเป็นภาพเกี่ยวกับอาชีพอะไรคะ ใช่ค่ะชาวสวนไม่ว่าจะทำสวนมะพร้าวสวนยางพารานะคะสวนผลไม้ต่างๆเลยนะคะล้วนแล้วแต่ทำให้เกิดรายได้เพราะผลผลิตที่ได้ออกมาก็นำไปขายยังพ่อค้าแม่ค้าสิ่งที่ได้กลับคืนมาก็คือเรื่องของรายได้นั่นเองนะคะซึ่งเกี่ยวข้องกับอาชีพในชุมชนนะคะ ต่อมาค่ะอาชีพประมงนะคะการประมงก็ถือว่าเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนเช่นเดียวกันการประมงก็ถือว่าเป็นอาชีพด้านเกษตรกรรมนะคะเด็กๆอาจจะสงสัยเอ๊ะเราเคยคิดอยู่ตลอดเวลาว่านอกจากชาวไร่ชาวนาชาวสวนแล้วเนี่ย การประมงนั้นยังมาเกี่ยวข้องกับที่เราเรียกว่าด้านเกษตรกรรมอย่างนั้นหรือนะคะใช่ค่ะเด็กๆอาชีพการทำประมงนั้นเกี่ยวข้องกับลักษณะอาชีพด้านเกษตรกรรมนะคะจัดกลุ่มให้อยู่ในกลุ่มของอาชีพด้านเกษตรกรรมนะคะซึ่งการทำประมงการจับสัตว์น้ำต่างๆนะคะก็จะทำให้เกิดรายได้ของคนในชุมชนเช่นเดียวกัน ภาพนี้โอ้มีสัตว์เพียบเลยนะคะน่ารักดีเนาะก็เป็นอาชีพที่เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์หรือการทำฟาร์มปศุสัตว์ต่างๆเลยนะคะเลี้ยง โคกระบือม้าแพะแกะวัวเป็ดไก่ห่านทั้งหมดนี้นะคะสัตว์ทุกประเภทก็ถือว่าเป็นลักษณะอาชีพด้านเกษตรกรรมในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ภาพนี้ การทำป่าไม้การทำป่าไม้ก็เกี่ยวกับอาชีพด้านเกษตรกรรมนะคะเพราะสิ่งที่ได้จากการทำป่าไม้นะคะคนที่ประกอบอาชีพด้านนี้ก็จะตามไปส่งยังพ่อค้าเพื่อนำไม้ไปแปรสภาพเป็นเช่นเฟอร์นิเจอร์นะคะเครื่องใช้ในครัวเรือนเครื่องตกแต่งต่างๆนะคะที่ทำจากไม้หรือแม้กระทั่งการนำไม้ไปผลิตเป็นกระดาษนั่นเองซึ่งการประกอบอาชีพด้านการทำป่าไม้ก็ถือว่ามีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับการพัฒนาเศรษฐกิจของคนในชุมชนอีกอาชีพหนึ่งด้านที่สัมพันธ์กับลักษณะอาชีพด้านเกษตรกรรมนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ลักษณะอาชีพด้านที่สองคือ อาชีพพาณิชยกรรมคำว่าพาณิชย์แน่นอนเกี่ยวข้องกับการค้าขายอาชีพนี้ใครๆก็ใฝ่ฝันว่าอยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองซึ่งเป็นเจ้านายตัวเองเนาะทำมากได้มากถ้าขายดีก็จะได้ กำไรมากมายนะคะดังนั้นอาชีพพาณิชยกรรมนะคะก็ถือว่าเป็นอาชีพสำคัญลำดับต้นๆของคนในชุมชนที่ใฝ่ฝันว่าจะประกอบอาชีพในเรื่องของการค้าขายนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะว่ามีค้าขายในเรื่องของอะไรกันบ้างนะคะใน ตัวอย่างลักษณะอาชีพด้านพาณิชยกรรม นะภาพนี้แอคอาร์ตมากเลยนะคะก็คือเรื่องของการค้าขายไม่ว่าจะขายผักผลไม้ต่างๆนะคะก็ถือว่าเป็นอาชีพทางด้านพาณิชยกรรมสิ่งที่ได้กลับคืนมาหลังจากการค้าขายก็คือรายได้นะคะซึ่งพัฒนาและกระตุ้นเศรษฐกิจของคนในชุมชนนั่นเอง นอกจากการค้าขายผักผลไม้แล้วก็ยังมีการค้าขายในเรื่องของเครื่องใช้ต่างๆเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มกระเป๋านะคะที่คุณครูนำภาพมาจากเว็บไซต์นะคะก็ถือว่าเป็นอาชีพทางด้านพาณิชยกรรมเช่นเดียวกันนะคะ อาชีพการค้าขายด้านการขายรถอาหารนะคะจะเป็นอาหารแห้งปรุงสุกใหม่หรือ เครื่องประดับต่างๆเครื่องใช้ที่อยู่ในครัวเรือนต่างๆก็ถือว่าเป็นอาชีพทางพาณิชยกรรมนะคะพาณิชยกรรมหรือการค้าขายนั้นสิ่งที่ได้กลับคืนมาก็คือเรื่องของรายได้เป็นผลตอบแทนเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจของคนในชุมชนเรื่องของอาชีพเช่นเดียวกันนะคะ อาชีพต่อมาลักษณะอาชีพด้านหัตถกรรมอาชีพนี้ใช้แรงงานจากมือนะคะเป็นส่วนใหญ่ในการทำผลิตสินค้าออกมานะคะมีอะไรกันบ้างหัตถกรรม การทอผ้า จักสาน การปั้นทั้ง3สิ่งนี้เราจัดอยู่ในกลุ่มของลักษณะอาชีพด้านหัตถกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นการทอผ้าการจักสานการปั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างลักษณะอาชีพด้านหัตถกรรมกันนะคะลักษณะอาชีพนะคะตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเป็นไงคะภาพนี้ เป็นการทอผ้านะคะถือว่าเป็นอาชีพทางด้านหัตถกรรมนะคะเราจะเห็นภาพนี้นะคะมีมาแต่สมัยอดีตที่ผ่านมาแล้วนะคะก็เป็นการพัฒนาในเรื่องของภูมิปัญญานะคะของชาวบ้านในอดีตบรรพบุรุษของเราในอดีตนะคะมีทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือเรียกว่าภาคอีสานภาคใต้ก็มีนะคะไม่นอกเหนือจากการทอผ้าแล้วก็จะมีเรื่องของการทอเสื่ออะไรพวกนี้นะคะเข้ามาเกี่ยวข้องเราก็เรียกว่าเป็นลักษณะอาชีพด้านหัตถกรรมนะคะถ้าเป็นภาคกลางขึ้นชื่อก็เรื่องของ ศูนย์แสดงศิลปะหัตถกรรมทางด้านหัตถกรรมฝีไม้ลายมือของคนในภาคกลางก็คือที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งนักเรียนก็คุ้นเคยดีนะคะส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยไปก็อาจจะมีเวลาก็ไปแวะเที่ยวชมก็ได้ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาภาพนี้ เกี่ยวข้องกับเรื่องของ อาชีพหัตถกรรมเหมือนกันแต่เป็นการทำจักสานนะคะ จักสานนี้อาจจะเป็นสานกระบุงตะกร้านะคะอันนี้ที่ภาพที่คุณครูนำมานี้เป็นการสานกระติบนะคะซึ่งใช้เป็นภาชนะในการเก็บนะคะถนอมอาหารให้มันอยู่ในอุณหภูมิที่พอเหมาะนะคะไม่ ให้แข็งเกินไปก็คือข้าวเหนียวนะคะโดยเฉพาะคนภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะซึ่งจะนิยมใช้ ภาชนะ ในกลุ่มนี้มากที่สุดนะคะซึ่งคนภาคกลางก็ใช้เหมือนกันเช่นตะกร้านะคะเราจะเห็นว่าผู้เฒ่าผู้แก่นะคะหรือว่ากำลัง เขาเรียกอะไรนะกลับมาใช้นะคะย้อนไปในเรื่องของการรักษาธรรมชาติให้มากที่สุดนะคะก็จะหันไปให้ความสำคัญกับการใช้วัตถุดิบทางธรรมชาตินะคะเป็นการลดภาวะโลกร้อนนะคะหันมาใช้พวกตะกร้าเพราะว่าสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อะไรพวกนี้นะคะแทนการใช้ถุงพลาสติกนะคะอันนี้เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับการพัฒนาเศรษฐกิจในเรื่องของอาชีพหัตถกรรมในเรื่องของการจักสานนะคะ ต่อมาค่ะ เห็นภาพนี้แล้วก็ต้องเกี่ยวข้องกับการปั้นนะคะโดยเฉพาะการปั้นเครื่องปั้นดินเผาซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้วมีการพัฒนานะคะซึ่งเราก็สามารถถ่ายทอดการรับวัฒนธรรมต่างๆนะคะซึ่งมาใช้ในยุคปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนในการพัฒนาเศรษฐกิจในเรื่องของลักษณะอาชีพด้านหัตถกรรมในการปั้นเครื่องปั้นดินเผานอกเหนือจากการปั้นดินเผาแล้วถ้วยจานชาม เขาเรียกอะไรนะแจกันอะไรพวกนี้นะคะ ก็ยังสามารถประยุกต์แดปมานะคะพัฒนาในเรื่องของการปั้นของจิ๋วนะคะก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับอาชีพในเรื่องของการ พัฒนาอาชีพด้านหัตถกรรมของคนในชุมชนอีกอาชีพหนึ่งนะคะ ต่อมาลักษณะอาชีพ บริการถือว่ามีความ จำเป็นสำหรับเราในยุคปัจจุบันมากเลยนะคะลักษณะอาชีพนี้นะคะตำรวจ แพทย์พยาบาลพนักงานขับรถรวมถึงช่างเสริมสวยทุกชนิดทุกประเภทเลยนะคะซึ่งถือว่าอยู่ในกลุ่มลักษณะอาชีพด้านบริการตำรวจแพทย์หมอ พนักงานขับรถช่างเสริมสวยก็อยู่ในกลุ่มของอาชีพที่ให้บริการ ให้เราได้รับการรับบริการที่ดีนะคะอาชีพนี้ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนเช่นเดียวกันนะคะ ตัวอย่างนะคะที่คุณครูให้นักเรียนดูลักษณะอาชีพด้านบริการนะคะ ปิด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 นะสัญญาณจราจรนะคะคุณตำรวจก็จะมา ให้สัญญาณจราจรเป่านกหวีดตรงสี่แยกไฟแดงให้ความปลอดภัยกับทรัพย์สินและร่างกายของเรานะคะก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ให้บริการเช่นเดียวกันสิ่งที่ตำรวจได้ก็คือรายได้นะคะก็คือเงินเดือนกลับคืนไปนะคะก็ถือว่าเป็นอาชีพที่สัมพันธ์เชื่อมโยงกับอาชีพการให้บริการ ภาพนี้แน่นอนแพทย์พยาบาลนะคะยิ่งอยู่ในยุคสถานการณ์โควิด -19 นั้นแพทย์หมอพยาบาลก็ต้องทำหน้าที่เป็นด่านแรกของการช่วยเหลือนะคะให้ประชาชนรอดพ้นจาก สถานการณ์โรคติดต่อที่แพร่ระบาดในยุคปัจจุบันโควิด -19 นี้นะคะก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ให้บริการที่สำคัญยิ่งกับคนในชุมชนเช่นเดียวกันสิ่งที่ได้กลับคืนมาก็คือรายได้นะคะเป็นอาชีพหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับการให้บริการ ภาพนี้พ่อครัวแม่ครัวนะคะพ่อครัวแม่ครัวนี้ก็ถือว่าเป็นอาชีพบริการบริการยังไงอะเราอยากรับประทานอะไรเราก็ไปสั่งเนาะเขาก็จะทำให้เราสิ่งที่ได้กลับคืนไปกับพ่อครัวแม่ครัวก็คือรายได้นะคะเขาทำอาหารให้เราทำของให้เรารับประทานสิ่งที่ได้กลับไปเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจของพ่อครัวแม่ครัวก็คือรายได้ที่เขาจะได้กลับไปใช้ในครอบครัวนั่นเองก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของคนในครอบครัวให้เกิดรายได้ ตอนเช้าเราต้องขึ้นรถมานะคะอาจจะเป็นรถประจำทางรถรับส่งนักเรียนนะคะพนักงานขับรถอาชีพนี้ถือว่าเป็นอาชีพที่ให้บริการกับผู้คนมากหน้าหลายตาเลยนะคะซึ่งเราก็เคยไปใช้บริการรวมถึงรถแท็กซี่รถไฟฟ้ารถไฟธรรมดาทั้งหมดนี้นะคะก็ถือว่าเป็นพนักงานที่ให้ บริการกับลูกค้านะคะก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งในกลุ่มของผู้ให้บริการ นะผมยาวต้องไปเสริมความงามตัด ให้มันเข้ารูปเข้าทรงนะคะก็คืออาชีพช่างตัดผมหรือช่างเสริมสวยทำเล็บนะคะทำศัลยกรรมอะไรต่างๆพวกนี้นะคะก็เกี่ยวข้องกับอาชีพการให้บริการทั้งหมดเลยนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้เกี่ยวข้องกับอาชีพที่เกิดขึ้นในชุมชนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสรุปให้นักเรียนฟังว่าอาชีพที่เราได้เรียนไปนะคะมีอาชีพอะไรกันบ้างอ้าวตอบพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ 1. เกษตรกรรม 2. หัตถกรรม 3. พาณิชยกรรมและสุดท้ายคือ อาชีพด้านบริการนะคะทั้ง4อาชีพนี้ถือว่าเป็นอาชีพหลักๆซึ่งก่อให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจของคนในชุมชน ลักษณะอาชีพที่คุณครู สามารถสรุปให้นักเรียนได้ฟังก็คืออาชีพด้านเกษตรกรรมอยู่ที่มีอะไรอยู่ในกลุ่มของอาชีพเกษตรกรรมก็คือ การเพาะปลูกชาวสวนชาวไร่ชาวนาอยู่ในกลุ่มนี้เลยนะคะชาวประมงการทำประมงน้ำจืดน้ำเค็มการเลี้ยงสัตว์การทำฟาร์มปศุสัตว์ต่างๆนะคะและสุดท้ายคือการทำป่าไม้ทั้งหมดนี้อยู่ในกลุ่มอาชีพเกษตรกรรมจำไว้ให้ดีนะคะ ลักษณะอาชีพด้านที่2คือหัตถกรรมมีการทอผ้า นะคะรวมถึงการทอเสื่อพวกนี้อยู่ในนี้ด้วยการจักสานทุกชนิดเลยและก็การปั้นทั้งหมดลักษณะอาชีพอันนี้เรียกว่าอาชีพด้านหัตถกรรมนะคะต่อมา ลักษณะอาชีพด้านที่3คืออาชีพพาณิชยกรรมก็คือคำว่าพาณิชย์ก็คือการค้าขายนั่นเองขายทุกสิ่งอย่างอันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการค้าขายต้องขายของที่สุจริตนะคะที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครนะคะเรียกว่าอาชีพพาณิชยกรรมหรือการค้าขายนั่นเองและสุดท้ายคือ ลักษณะอาชีพด้าน การให้บริการหรืออาชีพบริการนั่นเองนะคะยกตัวอย่างง่ายๆนะคะตำรวจนะคะ พนักงานธนาคารก็เกี่ยวอยู่ในนี้หมดเลยนะคะแพทย์พยาบาลนะคะพนักงานขับรถขับเครื่องบินขับรถไฟโอ้พนักงานขับแท็กซี่นะช่างเสริมสวยทำศัลยกรรมนะคะแต่งเล็บทำผมทำฟันโอ้โหอยู่ในนี้หมดเลยนะคะถือว่าเป็นอาชีพที่ให้บริการนะคะทั้งหมดนี้เราเรียกว่า ลักษณะอาชีพที่ก่อให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจของคนในชุมชนนะคะคุณครูก็หวังว่านักเรียนจะมีความรู้เข้าใจเพิ่มขึ้นในเรื่องของลักษณะอาชีพที่ก่อให้เกิดรายได้ของคนในชุมชนนะคะซึ่งทุกอาชีพล้วนแล้วแต่มีบทบาทสำคัญที่แตกต่างกันออกไปตามหน้าที่ของตนเองนะคะคุณครูก็หวังว่านักเรียนจะดูคลิปของครูจนจบนะคะและก็ทำใบงานต่อนะคะไว้เจอกันในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องลานักเรียนไปก่อนไว้เจอกันในชั่วโมงถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ